สวัสดีครับผม วันนี้ช่างจ่อยบริการมีตู้เชื่อมมาซ่อมมาแนะแนวการซ่อมให้ดูนะครับผม รุ่นนี้จะเป็น WELPRO นะครับ มีอยู่ 3 ระบบด้วยกันโอ้โหเครื่องนี้แจ่มมากเครื่องเต็มเลยนะครับเนี่ย มี welding ก็คือ TIG หรือว่าอาร์กอน แล้วก็มี MMA MA จะเป็นทูบ แล้วก็ CUT 40ก็คือพลาสมา cut เครื่องตัดพลาสมา ไอ้ผมนี่จะมี3แก๊กนะครับ3ระดับก็คือแล้วแต่เราจะเลือก ทีนี้ อาการมันเป็นยังไงเครื่องนี้อาการ มาถึงผมก็ใส่เลยนะครับเสียบไฟบ้านปุ๊บปรากฏว่าเบรกเกอร์ทริปทางบ้านไฟดับทางบ้าน ก็เลยมาไล่ดูก่อนว่าโอเค ฟันธงไปเลยต้อง ชี้ชัดไปเลยว่านี่แหละ แผงบอร์ด power supply แผงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนมันเสีย ทีนี้ผมก็เลย จะรู้ได้ไงว่ามันทำงานได้ไหม ผมก็เลยเอาเนี่ยนะครับ ชุดไฟ power ก็หยิบยืมมาจากอีกเครื่องนึงมาลองเปิดดู ก็ต่อ ไฟ300แล้วก็ต่อแค่24โวลต์นี่นะครับนี่ครับชุด24โวลต์2เส้นแล้วก็มาเข้าไฟ300ก็วิ่งมานี่เลยวิ่งมานี่ก็เข้าจุดไฟ300นี่เลยแล้วก็ ไฟ24โวลต์24โวลต์ก็มาฝั่งนี้เลยมาเข้านี่เลย24โวลต์จะเข้าตำแหน่งนี้นะครับ นะฮะนี้ แล้วก็โอเคมาลองเปิดดูว่า เครื่องมันทำงานได้ไหม เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับผม ว่าเครื่องมันทำงานได้ไหมมันจะเป็นที่บอร์ด power supply นี้ไหมอ่ะลองดูครับ โอเค ทุกอย่างทำงานแต่ผมพัดลมผมไม่ได้ติดหน้าจอติดก็สรุปได้ว่า เครื่องนี้ WELPRO 3ระบบ อาการเสียก็คือบอร์ดนี้เสีย และผมก็ได้เช็ค ออกมาดูแล้วแนวถอดออกมาแล้วปรากฏว่า เนี่ยฮะ ตัวไดโอด bridge ตำแหน่งนี้นะครับคือไดโอด bridge ตัวนี้ อยู่ตรงนี้ปรากฏว่ามันเสียตัวหนึ่ง แล้วผมก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะประกอบให้เพื่อน เพื่อนดูนะครับว่า พอใส่ไดโอด bridge ไอ้นี้ก็ถอดเช็ค capa ก็ถอดเช็คทุกอย่างก็ถอดเช็คหมดแล้ว เราจะใส่แล้วก็จะประกอบแล้วจะเปิดเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมทีนี้ก็นี่นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะมาลอง test ดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมคืออย่าผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะฮะคือก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กไฟหรือว่าจะเปิดเครื่องฮะ สาย ที่ต่อจากหม้อแปลงบอร์ดกลางเนี่ยฮะเราต้องถอดออกทุกครั้งนะครับเพื่อเวลาเผื่อมันอุบัติเหตุหรือว่ามันช็อตมามันจะได้ไม่ลามไปทั่วนะฮะ ทีนี้ ผมก็จะมา test ไฟ เปิดดูว่ามันติดไหม ก็โดยจะมีเจ้าพระเอกตัวนี้นะครับ ต่อศาลเจ้าก็จะมาจับสัญญาณดูว่าพันเช็คไฟดูว่าพันมันออกไหม แล้วก็นี่แหละครับจิ้มเข้าไปที่เดิมครับ ตัวนี้หม้อแปลงมันจะมี2ลูกก็นี่ ปลั๊ก2ตัวหม้อแปลง2ลูกก็ เอากาวจับไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ ทีนี้เราก็มาลองเปิดเครื่องดูว่า มันจะทำงานได้ไหม บอร์ด supply ที่เราซ่อมไปมันจะใช้งานได้ไหม นะโอเคเปิดเครื่อง โอ้โหเสียงรีเลย์ดังแรงมากครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรีเลย์ตัวใหญ่ก็ ลองดูครับว่า พันมันจะออกมาให้ พันมันจะจ่ายไหมก็เหมือนเดิมครับ หลอดศาลเจ้าก็จิ้มไปทีละเส้นครับ จิ้มโอเค โอเคออก2ช่องนะครับผมออกเรียบร้อยไฟแดงติดถือว่า พันออกนะครับผม ก็แสดงว่าเครื่องนี้ใช้ได้ ผมลืมบอกไป เวลาที่เราจะเช็คนะครับว่าพันมันออกไม่ออกแล้วก็ นี่ครับง่ายสุดคือ มาตั้งไว้ที่ตัว MMA หรือว่าเชื่อมทูบไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าตั้งไว้ที่ TIG เชื่อม welding เชื่อม TIG เชื่อมอาร์กอนเนี่ยเราก็ต้อง มากดสวิตช์ให้มันทำงานแล้วถึงจะจิ้มได้มันถึงจะไฟมันถึงจะแดงออกแล้วก็อันนี้มีอยู่2ระบบ3ระบบแล้วก็ เอาง่ายๆคือเปิดมา ที่เชื่อมทูบนี่นะฮะ แล้วก็เปิดเครื่องรันแล้วก็เอา เนี่ยฮะหลอดศาลเจ้าจิ้มไปทีละเส้นนะครับอย่าให้ช็อตกัน ไฟแดงออกก็ถือว่าโอเคทำงานได้ ทีนี้เราก็มาประกอบ แล้วก็มาวัดไฟหน้าตู้ว่า มันจะทำงานได้ไหม ไฟจะออกเท่าไหร่ ไฟหน้าตู้ก็นี่เลยตั้งมิเตอร์ย่าน ประมาณ200โอ้ตัวทีนะครับทำงานอยู่คนเดียวออกจะวุ่นวาย นี้เราก็ รอให้มันดับแล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตนี้เข้าไปเหมือนเดิม ปิดเครื่องสักพักหนึ่งนะครับ ก็เสียบเข้าไปปุ๊บ เปิดเครื่อง on เสียงรีเลย์ดังปักกดน่ากลัวเลยอ่ะโอเควัดไฟหน้าตู้ว่ามันจะออกไหม ตึ๊บบวกกับลบ โอเค มาเท่าไหร่ 65.9 ก็66 โวลต์นะครับโอเค จะได้ ลองสลับดูเพราะว่าเมื่อกี้เป็นขั้วบวกลบก็เหมือนเดิมครับ ทีนี้สลับเป็นบวก ก็มาออกมาเหมือนเดิมครับ 13.8 ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมให้ดูนะครับผม ทีนี้เราก็มาทำการทดลองเชื่อมดูนะครับผม เปิดเครื่องโอ้โหเสียงผมตกใจเครื่องนี้มากเหลือเกิน เสียงรีเลย์ดังตับรีเลย์ตัวใหญ่ ไฟเล่นไฟตะกับพริบเลยลองดูผมจะตั้งไฟไว้ที่ประมาณสัก100 แอมป์นะครับผมไม่อยากเชื่อมเยอะเพราะว่า มันจะแสบตามันจะร้อนแสบตาไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยว ถ้า ควันเข้าตาแสบตามาก็ทำงานยากลำบากอีกลองดูเชื่อมครับ โอเคเชื่อมได้กระแสนิ่งครับผมกระแสนิ่งมากเลย ตั้งไว้เท่าไหร่ไปก็มาเท่านั้น โอเค เชื่อม ทูบ ใช้ได้ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองว่าอาร์กอนมันจะใช้ได้ไหมต้องทุกครั้งที่จะเปลี่ยนระบบนะครับต้องปิดเครื่องทุกครั้งนะครับ ปิดแล้วก็รอให้ไฟมันดับก่อนแล้วก็เราค่อยเปิดระบบสมมติว่าผมจะตั้งไว้ที่เชื่อม TIG นะครับเชื่อมอาร์กอน ผมก็จะเปิดเครื่อง นะเปิดเครื่องดู แล้วทีนี้ก็จะเอาสวิตช์มาจิ้มดูว่ามัน high frequency มันออกไหม เนี่ยนะครับออก ได้ยินเสียงไหมครับ ครับออก โอเค ปิดเครื่อง แล้วก็เราจะมาลองระบบพลาสมาดูนะครับเวลา กดพลาสมา high frequency มันจะทำงานไหมแต่ทีนี้เรารอให้มันไฟมันดับก่อนเราถึงจะเปลี่ยนระบบได้นะครับผม โอเคอันนี้มาพลาสมาเปิดเครื่อง ปึ๊บเหมือนเดิมครับลองจิ้มดู เสียง high frequency ออก ก็แสดงว่า ใช้งานได้ ทุกอย่างทุกระบบ เป็นอันว่า เครื่อง WELPRO ตัวนี้ อาการเสีย ที่มันไฟ ช็อต ไฟทริปเบรกเกอร์ที่มาก็เป็นที่แผง board supply แล้วก็ ไดโอด rectifier ตัวนี้ S50 S50 DR 100เสีย1ตัวนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ติดตามและรับชม ยังไงก็ ขอขอบคุณกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็น แนวทางในการ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ฝึกหัดเชื่อมนะครับผม ฝึกหัดทดลองซ่อมการเชื่อมมันก็ไม่ง่ายครับ ถ้าเราเข้าใจระบบมันโอเคคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม